สีคนละสีเลยนะกับกล้องดูสิ มาดู
สีเออสี
สีตัวนี้แจ่มมากเลยอ่ะไปค่ะ เราจะพากันไปทำอะไรกันคะ ผู้ติดตาม influ ของเรา ยังไงอะ <laughs> เดิน
ต้องเดินขึ้นนะคะ ได้ออกกำลังกายกันนะคะ
มีลิฟต์แต่ต้องเดิน ไหวไหมเนี่ย โอ้โห
อันนี้เพื่อสุขภาพเลยค่ะ
อ๋อ เป็นเพื่อสุขภาพใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดินต้องจับราวนะคะ เดี๋ยวตกนะคะ อ่ะ เราจะพาไปดูอะไรกัน
เราจะพาไปดูสินค้าที่แบบ
อ๋อ ปิดไฟเลิกงาน อุยตา เลิศค่ะ อะไรอะเป็นอะไร
มาถ่ายให้
เอามาค่ะ
อ่ะ
เราจะพาไปดูสินค้าเฟอร์นิเจอร์ของ ชัวร์ว่าเขาขายตรงไหนอะไปปิดไฟก่อน น้องหญิงมาเทไรจะบอกว่าสินค้าที่ major furniture mall นครราชสีมา สินค้าเขาเยอะมากนะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ เฮ้ยสินค้าเขาเยอะ และเฟอร์นิเจอร์ของเราอยู่ฝั่งนู้นนะคะไปฝั่งนู้นค่ะ นี่ จุดสิ่งสถิตของน้องหญิงอยู่ฝั่งนู้นนะคะ มา จะปิดตรงไหนบ้าง สวยมากไหม อุ้ยสวยมากเลยบอกว่าจุดโต๊ะทำงานสไตล์ modern คือตัวนี้นะคะ งานล้อของชัวร์ค่ะตัวนี้เห็นไหมมันจะมีหลายตัวให้เลือกนะคะ ที่เขามาโชว์จะเป็นขนาดอยู่ที่เมตร20เมตร20นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ลายม้าลายสโนค่ะขาเหล็กนะคะ ขาเหล็กแข็งแรง มีตัวกันตกด้วยนะคะ อันนี้เป็นเหล็กนะคะ ตัวนี้เป็นเหล็ก แล้วก็จะมีตัวนึงถ้าคนชอบแบบไม่อยากกันตกทั้งซ้ายทั้งขวาก็ตัวนี้ได้เลย ตัวนี้นะคะกันตกทั้งซ้ายทั้งขวา หรือจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็ใหญ่ตัวนี้ก็น่ารักแล้วแต่สไตล์การนั่งแล้วแต่จะชอบนะคะ ดูสึก sample ให้ดูนะคะ มีโต๊ะคอมพิวเตอร์นะคะ เอาไว้ดูซีรีส์ <laughs> สวยงามทีเดียวค่ะตัวนี้ เหล็กใหญ่มาก ขาปรับระดับได้ด้วยนะ งานรับของชัวร์แนะนำเยี่ยมเลยจะบอกให้ อันนี้คือโซนสำนักงานของ major furniture mall นครราชสีมานะคะ จะบอกว่าเขามีสำนักงานจัดเซตให้ดูเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้ได้ยินเสียงเนาะชัดเจนค่ะชัดเจน อันนี้จะ partition โต๊ะประชุมเขาจัดให้ดูรูปแบบนะคะ ว่าทำยังไงบ้าง วางยังไงบ้าง ให้เหมาะกับออฟฟิศของเราสำนักงานของเรานะคะเอามาต่อเลยค่ะ partition ของเขาเป็นกระจกใสเขาก็มีนะคะให้เลือกหรือจะเป็น โพเดียมว้าวเหมาะมากสวย หรือจะเป็นแบบไม้เขาก็มีนะคะนี่โพเดียมแบบไม้ นี่ค่ะ และสำนักงานที่เป็นจุดขายที่น้องหญิงของน้องหญิงวางอยู่ตรงฝั่งนี้นะคะตัวนี้สวยงามมากทีเดียวค่ะ ต่อนะคะ อันนี้คือ ที่จัดช็อปของชัวร์เฟอร์นิเจ นะคะจะบอกว่าของชัวร์นะคะ จะเป็นงานลิขสิทธิ์ของชัวร์อย่างเดียวนะคะ ก็คือเป็นลายลิขสิทธิ์ลาย zebra นะคะ จะบอกว่าที่นี่ major furniture mall นะคะเขาจะสต็อกสินค้าชัวร์เยอะมากมีทุกรูปแบบเลย สินค้าตัวไหนมาใหม่ เราเขาจะจัดวางโชว์ให้นะคะ น้องหญิงก็เลยต้อง present เยอะนิดนึงค่ะสำหรับสินค้าชัวร์เฟอร์นิเจอร์นะคะเพราะเมเจอร์เขาจะเอามาโชว์ ทุกอย่างที่เป็นของชัวร์นะคะเอามาดูต่อ โดยเฉพาะตู้ cargo ค่ะ อันนี้เมตร54นะคะ ตัวนี้ตู้ cargo ตู้วางทีวีของเรานะคะ ตัวนี้งานเลียนแบบตู้คอนเทนเนอร์นะคะ มีแผ่น top ให้เป็นสีลาย snow เป็นลาย snow นะคะ จะบอกว่าแข็งแรงทนทานเลื่อนได้ด้วย ตัวนี้เลื่อนได้ด้วยนะคะ แต่เขายังไม่ได้ใส่ลูกล้อแต่สามารถใส่ลูกล้อได้นะคะ หรือจะเป็นฝั่งนี้เขาก็มีโชว์ นี่หรือจะเป็นตู้เสื้อผ้าก็มี แล้วก็ตู้ กระจกนะคะ สูง 193 อันนี้สูง 193 นะคะ ตัวนี้นะ ถ้าใส่ลูกล้อก็จะสูงขึ้นนะคะ ตัวนี้ หรือจะเป็นตู้เตี้ย หนึ่งบานเปิดเขาก็มีสต็อกเยอะนะคะ จะวางหลายมุมนะคะเพื่อสวยงามนะคะ โอเคค่ะ มาต่อตรงนี้บ้าง หรือจะเป็นชุดผู้บริหารที่น่าซื้ออีก อันนี้เป็น ฮวงจุ้ยนะคะฮวงจุ้ยก็คือตลับเมตรคนจีนลงท้ายด้วยตลับเมตรสีแดงของคนจีนนะคะ มั่งมีสีสุขโชคลาภวาสนานั่งแล้วรวยค่ะ น้องหญิงนั่งปุ๊บน้องหญิงรวยเลย แต่ต้องทำงานด้วยนะคะ โอเคค่ะ เจอกันที่เมเจอร์เฟอร์นิเจอร์มอลล์นครราชสีมานะคะพิกัดคือใกล้สวนอุตสาหกรรม สุรนารีเนาะทางไปอำเภอโชคชัยนะคะ แวะมาได้ค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ